สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาทำการ ตัดหญ้าไปให้วัวนะครับ งั้นไปดูกันเลยครับ ครับเราทำการใส่เข่งเรียบร้อยครับ เราก็จะใส่เข่งนี้ครับ เอาขึ้นไปใส่รถกระบะครับ นี่ผมก็ไม่ได้ ตัดหญ้าให้วัวนะครับเพราะฤดูนี้ฝนตกครับตอนนี้ หญ้านี้ก็ เป็นหญ้าเกิด ริมแม่น้ำนะครับ ริมแม่น้ำเกิดตามธรรมชาตินะครับ ตัดได้ครับ ตัดฟรี นี่เรามาตัดนะครับ แก่ไปก็วัวไม่กินนะครับเราก็เลือกเอาได้ ตัวอ่อนนะครับ ครับหญ้า โอเค หญ้าของเราที่ไปเอามานะครับเราก็เอามาให้วัวกินนะครับตอนนี้วัวชอบมากนะครับ เป็นไงไอ้ หนูแดง โอ้ยจำชื่อผิดนะครับ สร้อยแดงนะครับอันนี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ เพราะผมเรียกอยู่นะครับ ครับ เพราะตัวขาวนี้เลือกหญ้า ครับไม่กินง่ายนะครับ แสดงว่าหญ้าล็อตนี้โอเคครับผ่าน กินยังไงครับ ฉะนั้น วัว <laughs> เล็กนะครับไม่กินนะครับ เขาเตรียมตัวจะออกอย่างเดียวนะครับ เพราะเขาปีนออกหลายครั้งนะครับตอนนี้ หาไหม เขาไม่ชอบกินหญ้านะครับ เขายังอยากเล่นอยู่นะครับ เพราะเป็นวัวเด็กนะครับ เป็นไง แลบลิ้นอีก โอเคครับ งั้นก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย